เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ก็อยู่กับผม HS G C H กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาหาแร่เพชรครับ อืมเป็นไง จะเจอหรือไม่เจอก็ไม่รู้นะ <coughs> อ่ะ นั่นแหละครับ ผมจะมาหาแร่เพชร เจ็บคอจัง <coughs> เจ็บคอนี่ของอุปกรณ์ผมก็จะเปลี่ยนเตรียมไปประมาณนี้นะครับ นี่เราจะเอา pickaxe silk touch นะครับ ตอนนี้นี่ผมได้ pickaxe silk touch ตั้งแต่ อี พี นั้นที่ผมขึ้นดูให้ดูแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ อิทธิพลไม่ใช่อะไรนะ แตกช้า แตกช้าแหละ เรียกว่าอะไรนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว นั่นแหละ แตกช้า แล้วก็ได้ mending โอ้แบบเล่นนอกลอกได้ของปกติ มา เดี๋ยวเราเริ่มขุดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บของที่ไม่จำเป็นเตียงเอาไว้ครับ ไม่ต้องเอาไป เอาไปทำไมอ่ะ ใช่เปล่า เราจะใช้แค่ pickaxe silk touch เท่านั้นเองนะครับ pickaxe อื่นก็ไม่ต้องใช้อะเอาน้ำมาไว้ด้วย กล้องไม่ต้องเอาไป เออ ถ่าน torch เอาไป เออ เอาเอ็นดิวไปด้วย เดี๋ยวจะได้แบบ pickaxe มันใกล้พังแล้วไง <coughs> จะตัดไปเอามีอยู่ก็ก่อนแป๊บนึง โอเค ลงมาแล้ว วิธีการขุดของผม ผมจะขุดแบบ เดี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยว โอเค ผมจะ ตอนนี้ผมก็ขุดใบที่ห้าไปตั้งเยอะแล้ว ยังเจอเพชรแค่กองเดียวเอง ผมก็เลยว่าจะมาขุดใบที่ <coughs> ใบที่สิบเอ็ดครับ เออ ใบที่สิบเอ็ดมันจะเจอไหม เราก็มาดูกันละกัน อันนี้ผมขุดแบบไปทางเดียวกันกับใบที่ห้าเลยนะ ใบที่ห้าขุดไปตรงไหนผมก็ขุดไปตรงนั้น อ่ะ เดี๋ยวผมขอขุดไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ เจอของดีหรือเจอเพชรเมื่อไหร่ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขุดทางนี้ก่อนแล้วกัน ไป เจอกันใหม่ยาวๆครับทุกคน อ้าว ขุดมาแป๊บเดียวเองเจอแล้ววะ อ้าว ตกด้วย What? เฮ้ย อืม ผมผมเพิ่งคิดได้ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอากระจกก่อนนะครับ แป๊บนึง โอเค ท่านผู้ชมลงมาละ วิธีการอีกวิธีหนึ่งก็ใช้กระจกอุดลาวาครับ มันจะมีโอกาสเห็นแร่เพชรเยอะขึ้นนะ ก็ใช้อุดแบบนี้ ชึบ ชึบ นี่มันจะเป็นแบบนี้ เราก็จะมองเห็นได้ว่าแร่เพชรจะมีไหม อ่าฮะ เป็นไงท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ได้ดูมาจาก YouTube นะ แล้วก็ใช้ซิลทอสขุด นี่ไม่เปลืองอะไรเลย แต่สำหรับใครไม่มีซิลทอสก็จะเปลือง มา ทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูบ่อนี้กันว่าจะมีเพชรไหม เฮ้ย มีเพชรไหมนะ ว้าว มันก็เป็นวิธี ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะได้นะ แต่ทำไปทำมา อู้ มันก็เป็นวิธีที่ดีระดับหนึ่งเลยนะ กลัวจัง เงียบหน่อยนะครับ กระจกฉัน ไม่นะ วนลงมาด้านล่าง ส่องดู โอเค <coughs> เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อู้ อันนี้มันเป็นถ้ำใหญ่ อ๋อ ถ้ำที่ผมบอก ว่าขุดไปถ้ำด้านนั้นด้านนี้ โอเค แต่ถ้าจะขุดแร่ผมก็ใช้ pickaxe silk touch แหละ แล้วค่อยเอา fortune ไปขุดอีกทีด้านบน เฮ้ย ไม่เจอของดีเลยท่านผู้ชม มา ยังไม่เจอ ผมก็เจอบ่อลาวาอีกที่หนึ่ง มันเป็นไง ใหญ่ไหม แต่ผมไม่ได้เอาบ่อนั้น ผมจะมา ลองดูบ่อกับบ่อนี้ อ้าว ติดได้ไงอะ โอ้ย ทำไมมันตักน้ำไม่ได้วะ เป็นออกซิเดียนเลย โอ้โห โอกาสเจอเพชรหายเลย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ผมว่าเพชรมันน่าจะอยู่ในนี้นะ ก็ไม่แน่ใจอะ <coughs> โอ้โห มองเห็นชัดแจ๋วซะเหลือเกิน <coughs> เป็นวิธีแบบโคตร <laughs> สำหรับใครหาหาเพชรไม่เจอจริงๆนะ ก็ หาวิธีตัวเองแหละ เพราะผมเป็นคน หาเพชรไม่เจออยู่แล้ว ชิบชิบ ไม่มีเพชรให้สักหน่อยเลยเหรอครับ ใจร้ายจัง ผมมีแร่เหล็กด้วยทุกคน <coughs> โอเค กระจกมาเพิ่ม กระจกมาเพิ่ม <coughs> โอเค เดี๋ยวว่าผมหลอก นี่แร่เหล็กจริงๆนะ <coughs> แล้วก็บล็อกเดียวด้วยนะ สุดยอด สุดยอดจริงๆ อุ้ย redstone ด้านล่าง ถ้าอยากเจอก็ต้องขุด อ่ะโอเค อุดหมดแล้ว มาเราก็ขุดใต้นี้ได้ละ เฮ้ย จะเจอไหมเนี่ยแร่เพชร ผมสอนวิธีอะไรกันเนี่ย ถือว่ามันใช้ได้แหละ บางบ่ออาจจะมี บางบ่ออาจจะไม่มี เจอทาง จะตก ไป เผื่อเจอ ไม่แน่ใจนะว่าด้านล่างมันน่าจะเจอไหม แต่ขอขุดไว้ก่อน แถมได้บล็อกด้วย เออใช่ทุกคน ผมจะทำธุรกิจ แลกบล็อก พวกนี้กับวิลเลจเจอร์แล้วกัน ผมจะแบบขุดเหมืองยาวๆ ขุดเหมืองบ่อยๆเลย ผมจะเป็นนักขุดเหมืองในตำนานให้ดู เออ เราควรไปต่อไหม ไปต่อแล้วกัน ชึบชึบ อ่ะ อันนี้บอกแล้วว่ายาวจิบหาย ยาวว่ะ โอ้บ่อใหญ่มากไปแล้ว ไปหาแล้ว เหมือนการเอ็กซเรย์นะครับทุกคน มันก็ต้องเปลืองกระจกสักหน่อยนะ สักหน่อยหรือถ้าบ่อมันใหญ่ก็เปลืองมาก ผมเชื่อนะคะว่าบ่อนี้มันน่าจะมี ลางสังหรณ์ของผมมันบอกว่าแบบนั้น ไปขอลองขุดต่อไปเรื่อยๆไปถึงตรงกลางดิ เฮ้ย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 กระจกหมด เฮ้ยบ่อนี้มีลุ้นนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวผมค่อยมาหา แล้วเราไปขุดเหมืองต่อดีกว่า ไปสบาย หนึ่งสองก็เว้นสองเหมือนเดิม ไป เราจะมาดูกันว่า วาย สิบเอ็ด เราจะเจอเพชรไหม วาย ที่ห้าผมก็ขุดซะยาวแล้ว ไม่เจอ โอ้ ทุกคน ผมเจอไดมอนด์แล้ว yes so wow โอ้โห ใช้เวลาไป สิบเก้ากว่านาที ทุกคน ผมเจอไดมอนด์แล้ว อู้ดีใจมากเลย วายที่สิบเอ็ด การันตี เจอไดมอนด์ได้ไงเนี่ย เฮ้ย วายที่สิบเอ็ด ผมก็สุดยอดดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยแหละ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่เจอแล้วล่ะ ขุดมาขุดมาเจอแร่โคตรเจอเลย ก็เลยขุดตามทาง อยากรู้จังว่ามีกี่บล็อก แต่บนวิลาวาเปล่า โหทุกคนหนึ่งบล็อก โอ้โหหนึ่งบล็อกจริงๆเลย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวขุดรอบๆก่อนนะครับทุกคน เฮ้ย เสียใจ <laughs> จะเสียใจหรือดีใจดีท่านผู้ชม เจอไดมอนด์ตั้งหนึ่งบล็อกแม่ รอบๆรอบๆขุดรอบๆก็มาขุดฐานนี่แหละ เฮ้ย เจอหนึ่งบล็อก พอแล้วละ ฐานนี้สีแบบแทบจะเดียวกันเลย อ้าวทุกคนเย้ไม่ได้เจอหนึ่งบล็อกเว้ย บอกแล้วขุดรอบๆ แต่จริงผมก็ว่าจะไม่ขุดแล้วแหละรอบๆ จะมาขุดฐาน ฐานมันจะเป็นไง จำเป็นโคตรๆ ได้มาสองบล็อกละ เฮ้ยทุกคนเชื่อไหมมันต้องมีอีก ยังไม่จบ ยังไม่จบ และหินพวกนี้ผมก็จะเอาไปก่อสร้างไป ทำอะไรได้หลายอย่างเลยเออ ขุดฐานหน่อยแล้วกัน นั่นไง ทุกผู้ชมเจออีกอะ เฮ้ย ทุกคนผมไม่เห็นได้ไงอะ เอ้า <laughs> สรุปไม่ได้มีสองนะครับ มีสี่ มีสี่ชิ้นเลย เอ้า อุ้ย ดีนะ แบบ ตอนแรกก็ว่าจะไปแล้วแหละ ก็เลยแบบ ขอไปขุดฐานหน่อย อุ้ย อุ้ย ได้เยอะเลยเนี่ย โอ้ พี่ไดมอนด์เรา ขอบคุณนะ I love you ให้ไดมอนด์โคตรเยอะเลย อ๋อ เจออีก <laughs> ตาลาย ตาลาย โทษที <laughs> แบบเจอบ่อยจะจะตาลายเลย โอ้โห ตามจริงทางนี้เราก็ขุดต่อได้แหละ ไปไปไป ขึ้นมาใกล้ถึงแล้ว ชึบ โอเคท่านผู้ชม มา ถึงเวลา เดี๋ยว ผมขอเก็บ หินก่อนแล้วกัน ทำไมแหลกๆจัง โอ้โห ผมยังไม่เอาไปแลกกับวิลเลจเจอร์น่าจะดีกว่านะ น่าจะแบบไปขุดมาให้เยอะกว่านี้อีก เฮ้ยทุกคนแล้วเราใช้ซีซอสขุดบล็อก มันเอาไปทำอะไรไม่ได้ มันเหมือนถูกเผาแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผมไม่ได้จะเอาบล็อก deepslate ไปก่อสร้างเสมอ เดี๋ยวมันมืดจนเกินไป ผมจะเอาบล็อก cobblestone นี่แหละครับ ไปก่อสร้าง เออ อันนี้คือบล็อกโค โอ้บล็อกโคแบบเหมือนเป๊ะเลย ที่อะไรอะ เอาเอ็นวิวไปกลับไปคืนเลย ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ตี แต่ก็ได้ตีเหมือนเดิม โอเค หนึ่ง ยี่สิบ ขนาดนั้น สองนี่ โอเค ใช้สองนะ โอเค ได้เลย นั่นก็เอา mending มา เหล็กเอาไว้ fortune อยู่ไหนเหรอ เอามานี่ ทอชฉัน ผมยัง ผมใช้ใช้ท็อตแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย เราจะขุดอะไรดี เอาเริ่มจากเหล็กก่อนแล้วกัน ข้อดีที่ขุด silk touch แล้วก็กลับมาขุด fortune มันก็จะได้เยอะเพิ่มขึ้นแหละ อัปเดตใหม่มันก็แบบ ทำให้เหล็กเนี่ยได้เยอะขึ้นก็ดีแหละ โคตรดีเลยสำหรับผม อ่ะดูอันแรก เมื่อกี้มีเก้านะครับ อุ้ย อันแรกก็เปิดมาสาม จากเก้าจะเป็นเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม อ้าว จากเก้าเป็นสิบเจ็ดแล้วเนี่ย สุดยอดไปเลย อ่า บล็อกโคผมเอาไว้ก่อน เอาไว้ปั๊มเลเวล hopper เอามาเถอะ กับทองเลย ทอง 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 แล้วก็มีแร่ hopper ที่แบบหายาก <laughs> แล้วก็ redstone แล้วก็ lapis redstone บล็อกใหญ่ๆอ่ะ ผมยังไม่ขุดดีกว่า แร่พวกนี้ก็เอาไว้ปั๊มเลเวลก็ได้อะ มาขุดกันทุกคน ที่ได้เยอะขนาดไหนโอ้ทองเปิดมาก็หนึ่งเมตรเลย โอ้โห ยี่สิบสี่ครับ lapis สุดยอด สุดยอดสุดยอดเลย ว่าต้องสองชุดไหม lapis โอ้โห ตายแล้วชุดนี้ อ้าว lapis ไม่ถึงชุด ครึ่งชุด โอเคเลย โอเคเผา เอาเผา แล้วก็เอาไปเผา hopper แหละ stone เอาไว้นี่แหละ มา ถึงเวลาแบบจุดเด่นของเราละ อ่ะ วางเพชรซะเลย สองสามสี่ นี่ เอาวางไว้ตรงเลย อ่ะ มีอยู่สี่บล็อกครับ ขุดบล็อกที่แรกจะได้เท่าไหร่ ดวงผมดีจังทุกคน อันนี้ชมตัวเองเลยนะมิ่ง เฮ้ย บล็อกแรกก็ได้สี่เลยเหรอ ผมเชื่อไหม สามบล็อกนี้ ไม่มีทางได้สี่แน่นอน มันจะมีอยู่สองบล็อกที่จะได้สอง แล้วบล็อกหนึ่งจะได้หนึ่ง เชื่อไหม นั่นไง อันนี้ได้สองนะ ดูนะ จากห้าจะเป็นเจ็ด นั่น อันนี้จะเจ็ดก็จะเป็นเก้า เอาสิบวะ เจ็ด โอ้ได้สาม โอ้ ดีดีดี อุ้ย เกือบคำนวณถูกแล้ว อุ้ย แบบเรามั่วๆก็จะถูกแล้วเนี่ย เออ แล้วก็ pickaxe กากแมวเหรอ กลับขึ้นมา เตรียมไว้ตรงนี้ ฟึบฟึบ จัดของแป๊บ ฟึบ โอเค ธนู bucket เอาไว้ เอาไว้ไหน เอาไว้นี่ก็ได้ โอเค เดี๋ยวแร่ แร่ถ่าน โอ้ เดี๋ยวเอาไว้นี่ redstone lapis เหล็กเอาอัดบล็อกละ เดี๋ยวขออัดบล็อกก่อนแล้วกันก่อนที่จะปิดคลิป ขอจัดระเบียบของดีๆก่อน โอ้ย โอ้ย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  มันจะเจ็บอะไรนะ มดกัดผม โอ้ย กัดในชีวิตจริงด้วย มดมาจากแต่ไหนเนี่ย โอ้ย คัน กัดว่าอะไร ก็คันดิ คันไม้คันมือ โอ้ย ถือเป็นการหาแร่ที่แบบ โคตรดี ทำไมสงสัยต้องถ่ายคลิปบ่อยๆแล้วมันถึงจะเจอแร่เยอะๆโอเค เดี๋ยวถือน้ำแบบนี้ดิ โอเคสองกล่อง นี่เอาไว้เฉพาะอะไรสำหรับพวก enchant กล่องดูไปดูมาเท่านี้ไม่น่าจะพอแฮะ โอเค เอาไว้ใส่พวกนี้โดยเฉพาะเลย นี่ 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 แร่มันเอาไว้นี่ อันนี้แร่ อันนี้แร่ ซิลก็ diamond เอาไว้นี่ โอเค โอ้มา โอเค ของพร้อม ก่อน enchant เรียงตามที่ผมชอบเลยดีกว่า โอเค ฟอร์จูน แอ็กนี่ก็เอาไว้นี่แล้วกัน ซิลคอร์ด enchant เอาไว้ด้านบน ของอะไรพวกนี้ไว้นี่แล้วกัน ของ ของจำเป็น <laughs> ของจำเป็น ไม่ใช่ของไม่ใช่จำเป็น เดี๋ยวต้องเอาหินนี่ โอ้ ผมต้องไปลงเหมืองเพิ่มแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้แล้วว่าจะเจอเพชรอีกไหม แต่ก็ขอนอนก่อนละกัน หลับฝันดีด้วยการเจอเพชรทั้งหมดสี่เม็ดแล้วได้ไปตั้งสิบเม็ด เข้าใจไหม เจอสี่เม็ดแต่เอามาขุดได้ สิบเม็ดก็นั่นแหละ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้ครับ ต้องไปเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะให้ผม เอ้ย คลิปหน้ามันจะให้ผมทำอะไร คลิปหน้าผมจะไปตะลุยเนเธอร์ ไปหาตามหาปราสาทเนเธอร์นะครับ เออ ไม่รู้นะว่าจะเจอหรือไม่เจอ แต่ต้องเจอดีแน่ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ว้าว มหัศจรรย์มาก ทุกคนเห็นไหม พอผมปรับแบบนี้ไม่มีอะไร ปรับแบบนี้ปุ๊บฝนตกในบ้าน โอ้โหสุดยอด เห็นไหม ไม่มีเม็ดฝนเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ครับ เจอพีเตอร์เอกอะไม่ครับ อีกแล้วหนึ่งชิ้น อ่ะนั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ เจอกัน เจอเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไป ไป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 ปิด